สวัสดีครับพบกันเช่นเดิมทุกวันเวลาบ่ายสองโมงตรงหรือ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น วันนี้จุดที่เราจะพาชมหรือแลกเปลี่ยนความรู้กันเป็นจุดที่เป็นเกี่ยวกับและแนวพระราชดำริเกี่ยวเรื่องป่าตอนนี้เราอยู่บนภูเขาเนาะ เดิมเนี่ยศูนย์ภูรักษ์ธรรมชาติที่ผมบอกประวัติแล้วเดิมที่เนี่ยเราเป็นทุ่งนาร้างนะครับแต่ว่าสมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิไลเนี่ยก็ไปขอหินจากการระเบิดภูเขาสร้างเขื่อนเนาะมาถมนะครับโดยนี่เราถมเป็นโคกเนาะโคกเนี่ยประโยชน์ของโคกคือเราปลูกป่า เพราะถ้าบนโคกมีป่าเนี่ยเวลาฝนตก นะครับเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะ นำเอาจุลินทรีย์กับธาตุอาหารจากป่าเนี่ยลงไปอาบพื้นแผ่นดินด้านล่างที่เป็นเพาะที่พื้นที่เพาะปลูกหรือพื้นพื้นที่นาข้าวเนาะขณะเดียวกันถ้าเวลาฤดู ฝนเนี่ยถ้าน้ำท่วมคนและสัตว์เนี่ยก็สามารถมีที่อยู่พ้นน้ำได้เขาภูเขาลูกนี้เราทำสูงประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับเกือบสามสิบเมตรเนาะโดยใช้หินมา turn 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 ขึ้นมาแล้วเอาหน้าดินมาโปะข้างบนแล้วก็ปลูกป่าเนาะครับบนเนี้ยมีแนวคิดของพี่หัวที่ผมกำลังยืนอยู่เนี่ยก็คือมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องป่าเปียกกันไฟ พระราชดำริป่าเปียกเนี่ยเป็นที่ดีพัฒนาป่าไม้โดยใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างป่าเปียกป้องป้องกันไฟหรือ wet fire break wet fire break หรือป่าเปียกป้องกันไฟเนี่ยเป็นแนวพระราชดำริในหลวงคือให้ป่าเนี่ยป้องกันใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติเองโดยใช้ป่าเนี่ยป้องกันตัวเองจากจากการถูกเกิดไฟป่าเนาะมีวิธีการหกวิธีก็คือหนึ่งใช้แนวคลองส่งน้ำและแนวพืชชนิดต่างๆปลูกตามแนวคลองส่งน้ำถ้าในพื้นที่ที่มีแนวคลองส่งน้ำเป็นเขตชลประทานก็ให้ทำแบบนี้เนาะ ใช้ปลูกปลูกแนวพืชชนิดต่างๆปลูกตามแนวคลองส่งน้ำเพราะพืชเนี่ยจะช่วยเก็บความชื้นไว้เนาะแล้วก็ ทำให้คลองแนวคลองส่งน้ำเนี่ยมันมีน้ำมีความชื้นตลอดเวลาเมื่อเวลาเกิดไฟไหม้ป่ามันก็ได้เป็นป่าเปียกนะครับ สองคือสร้างแนวไฟป่าโดยใช้น้ำจากคลองชลประทานและน้ำฝนเมื่อกี้หมายความว่าข้อหนึ่งเนี่ยเป็นคลองน้ำเนาะคลองธรรมชาติลำรางเนาะ แต่อันที่สองนี่เป็นคลองชลประทานเนาะ นะครับโดยใช้น้ำจากคลองชลประทานและน้ำฝนเนี่ยให้เป็นใช้เป็นประโยชน์ลัดเลาะขุดเป็นลัดเลาะลัดเลาะเป็นเป็นเป็นป่าเปียกนะครับอันที่สามปลูกไม้โตเร็วคุมร่องน้ำกรณีถ้ามีร่องน้ำอยู่เดิมเนี่ยเราให้ปลูกไม้โตเร็วผมบอกแล้วว่าตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเนี่ยหลักการเหมือนกันคือ ไม้โตเร็วเนี่ยปลูกแล้วรากเขาเนี่ยรากเขาจะช่วยซับความชื้นเอาไว้ให้ได้อยู่ได้นานนะเก็บไว้ได้นานครับก็จะเป็นป่าเปียก อันที่สี่นี่ใช้ฝายชะลอความชุ่มชื้นนะครับนะฝายชะลอความชุ่มชื้นนี่เราก็ทำอยู่บนเขานะขุดเป็นร่องน้ำเป็นคลองไส้กัดไล่เลาะลัดเลาะลัดเลาะไปให้รอบๆเขาแล้วก็ทำเป็นฝายชะลอความชุ่มชื้นเพื่อให้น้ำเนี่ยมันอยู่ได้นานเป็นป่าเปียกโดยใช้เศษหินเศษกิ่งไม้อะไรก็ได้นะมาสร้างธรรมชาติมาสร้างอยู่บนเขาครับเมื่อเวลาฝนตกเนี่ยแทนที่น้ำมันจะไหลลงไปเร็วนะครับมันก็จะชะลอน้ำจากฝายที่เราทำไว้ขณะเดียวกันฝายต่างๆที่เราสร้างไว้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวดักตะกอนดินไม่ให้ตะกอนดินเนี่ยลงไปทำให้เกิดภาระแหล่งน้ำข้างล่างท่วมขังเนาะ อันที่ห้านี่ก็อันที่ห้าคือสร้างภูเขาป่าโดยค่อยๆปล่อยน้ำให้ให้ซึมลงสู่ดินอันนี้ในกรณีที่ นะครับเรามีเราเราขุดเป็นร่องน้ำเล็กๆๆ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 ๆเนาะให้กระจายทั่วเขาเลยเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะจะค่อยๆซึมค่อยๆซึมเป็นป่าเปียกเนาะ สุดท้ายคือพระองค์ท่านบอกว่าปลูกกล้วยเนี่ยในแนวป้องกันไฟป่าเนี่ยปลูกกล้วยให้ห่างกันสองเมตรทำไมพระองค์ท่านถึงนำกล้วยมาเป็นป่าเปียกข้อวิธีที่หก เพราะกล้วยเนี่ยขึ้นง่ายปลูกง่ายต้นลำต้นมีความชื้นรากมีความชื้น ขณะเดียวกันเกษตรกรเนี่ยสามารถเก็บกล้วยนะผลสุกก็มากินมาแบ่งปันมาขายนะครับแล้ว พวกใบพวกต้นกล้วยเนี่ยก็สามารถชาวบ้านมาใช้เป็นประโยชน์พระองค์ท่านจึงแนะนำว่าให้ปลูกกล้วยเนี่ยห่างกันสองเมตรนะเป็นป่าเปียกกันไฟเราจะเห็นว่า ลักษณะของป่าเปียกกันไฟเนี่ยเป็นการใช้ธรรมชาติมาดูแลบำบัดรักษาธรรมชาติเนาะเป็นแนวที่พระองค์ท่านใช้ตลอดเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติที่เรียกว่าป่าเปียกกันไฟหรือ wet fire break ทีนี้เรามาดูป่าข้างหลังนี่ นะครับถูกเป็นป่าที่ที่เราถูกปลูกขึ้นใหม่ๆเป็นจากเอาหินจากระเบิดภูเขาสร้างเขื่อนนะครับมาถมเนาะปัจจุบันเราก็ปลูกเป็นป่า ทีนี้พระองค์ท่านบอกว่าเราต้องมาดูก่อนว่าทุกข์ของป่านั่นคืออะไร ข้อที่หนึ่งก็คือ มนุษย์เนี่ยเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าโดยเอามาสร้างบ้านนะครับ เอามาทำเครื่องเรือนนะครับพระองค์ท่านบอกว่าถ้าทุกข์ของป่าเป็นแบบนี้ก็ให้เรามาปลูกป่าพออยู่เนาะในที่ดินของเราป่าพออยู่ก็คือปลูกไม้เนื้อแข็งเนาะเอามาสร้างบ้านทำเครื่องเรือนก็จะดับทุกข์ของของป่าข้อที่หนึ่งได้โดยเรามาปลูกไม้พออยู่นะ ทีนี้มาดูอีกทุกข์ข้อที่สองของทุกข์ข้อที่สองของป่าก็คือชาวบ้านเนี่ยไม่มีเงินนะคือจำเป็นเนี่ยจะต้องไปรับจ้างในทุนเขาตัดป่าทำลายป่า ก็ให้เราปลูกไม้พอกินนะเป็นไม้ผลไม้กินใบ นะครับก็สามารถจะกินได้มีความพึ่งตนเองเรื่องการพอกินเนะและยังสามารถแบ่งปันและขายได้มีรายได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปรับจ้างในทุนตัดป่า ทีนี้มาดูทุกข์ข้อที่สามของป่าก็คือ ไปตัดไม้มาทำถ่านทำฟืนพระองค์ท่านก็บอกว่าให้ปลูกไม้โตเร็วนะสามารถเอามาทำถ่านทำฟืนจะเป็นป่าพอใช้ ทีนี้พระองค์ท่านบอกว่าถ้ามีป่าพออยู่พอกินพอใช้แล้วประโยชน์อย่างที่สี่จะเกิดขึ้นเองโดยเมื่อมีป่าเนี่ยใบไม้สลัดลงมาก็จะเป็นการห่มดินนะก็ทบทวนทบทวนนะห่มดินนะทำให้เกิดจุลินทรีย์นะเก็บความชื้นป้องกันการระเหยนะขณะเดียวกันก็คือยังเป็นปุ๋ยอีกด้วยนะใบไม้ร่วงมาดินก็จะดีแล้วเมื่อมีป่ามีต้นไม้เยอะๆรากต้นไม้รากป่าก็จะช่วยเก็บซับ น้ำเอาไว้น้ำก็จะดีสรุปก็คือพระองค์ท่านบอกว่าเวลาเราจะปลูกต้นไม้เนี่ยอย่าปลูกเป็นปลูกเชิงเดี่ยวให้ปลูกเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะก็คือพออยู่พอกินพอใช้ดินและน้ำจะดีงั้นเราแนะนำพวกผมถึงแนะนำเวลาเราไปทำโคกหนองนาต่างๆเราถึงให้ปลูกป่าพออยู่พอกินพอใช้นะ ดินและน้ำก็จะดีเองและป่านี่ยังเป็นพื้นที่ที่จะผลิตจุลินทรีย์และธาตุอาหารเนาะเราจะเห็นว่าที่เนี่ยเป็นป่านะเป็นป่าปลูกมาก แล้วมาดูครับเรามาดูนิดนึงครับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพามาดู นะครับว่าพออยู่จริงไหม ครับ เนี่ยบ้านที่เราเห็นเนี่ยครับเป็นบ้านอยู่ที่พักอาศัยผมนะครับ ใช้ ไม้ในศูนย์นะครับอายุสิบปีพื้นทำจากไม้ตะกูที่ใครว่าไม้ตะกูยักษ์เนี่ยนะครับมันเป็นไม้เนื้ออ่อนสร้างบ้านไม่ได้ไม่จริงนะครับเราก็ผมก็โค่นเขามาใช้โดยไม้พื้นเนี่ย เลื่อยให้หนาหน่อยเนาะแล้วก็เอาไม้ตะกูเอาไม้ตะกูยักษ์มาทำเป็นพื้นเลื่อยมาหนาหน่อยแล้วก็ทำฝาเนาะเสาเนี่ยผมใช้กระถินเทพาเพราะกระถินเทพาเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วโตเร็วนะครับผมผมก็มาเลื่อยใช้ใช้กระถินเทพาอายุสิบปีนะครับ ก็มาเลื่อยทำเป็นเสางั้นบ้านหลังเนี้ย ยาวหกเมตรกว้างหกเมตร นะครับ ไอ้ไอ้กว้างยาวแปดเมตรกว้างแปดเมตรเป็นทั้งหมดหกสิบสี่ตารางเมตรมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นเนาะมีระเบียงกว้าง ผมหมดเงินไปทั้งหมดเนี่ย แปดคูณแปดเมตรหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็มีระเบียงบ้านกว้างสามารถใช้ อเนกประสงค์เนาะ หมดเงินไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาทคือ ค่าเลื่อยไม้แปรรูปไม้เนี่ยจากต้นเนี่ยเป็นแผ่นเนี่ยเสีย เงินไปสามหมื่นบาทนะครับแล้วก็ค่าช่างสร้างบ้านเนี่ย หกหมื่นบาทโดยช่างเนี่ยเอาช่างช่างมืออาชีพมาทำแล้วก็ได้ลูกศิษย์ลูกหาหกคนเจ็ดคนมาเรียนรู้เรื่องตั้งแต่ว่าการล้มไม้การแปรรูปไม้การสร้างบ้านไม้เป็นไงคือบ้านบ้านหลังเนี้ยก็เป็นครูให้กับกับลูกศิษย์ลูกหาที่เขามีความสนใจที่จะสร้างบ้านทำยังไงนะครับ เนาะหมดค่าแปรรูปไม้สามหมื่นค่าช่างหกหมื่นแล้วก็ค่าหลังคาเนาะกับค่าหลังคาเป็นโครงเหล็กก็หมดอีกสามหมื่นสรุปแล้วเนี่ยเห็นไหมปลูกป่า ได้สิบปีเองครับได้บ้านหนึ่งหลังความจริงเนี่ยผมเอามาสร้างบ้านที่เนี่ยสองหลังแล้วเนาะครับ นี่ก็จะเป็นป่าพออยู่เนาะทำได้จริงให้เห็นจริงว่าปลูกป่าไปทำอะไรผมก็แสดงให้เห็นว่าปลูกป่านี่มันมีบ้านอยู่จริงๆนะแค่สิบปีเอง นะครับพอกินก็คือในป่าเนี่ยจะมีมะม่วงมีขนุนมีอะไรครับเราขึ้นมาเก็บกินกันเนาะพอใช้ที่นี่ผมก็ตัดตัดแต่งกิ่งไม้เนาะหรือไม้ที่ตายแล้วเนี่ยเราก็ตัดแต่งก็มาที่นี่เราทำถ่านตลอดตอนนี้เรามีถ่านใช้เป็นสิบสิบกระสอบสี่สิบห้าสิบกระสอบเนาะทำตลอดแล้วขายก็มีรายได้แล้วก็แบ่งปันให้ลูกศิษย์ไปทำเป็นถ่านบำรุงดินด้วยเนาะงั้นสังเกตว่าดินและน้ำก็จะดีเพราะใบไม้ร่วงมาเราจะเห็นว่าใบไม้ร่วงมานี่มันก็จะมาห่มดินเนาะ มีเกิดเป็นบ้านจุลินทรีย์นะ นะครับแล้วก็เก็บความชื้นป้องกันการระเหยของน้ำใต้ดินเนาะ แล้วก็เป็นถ้าเมื่อเน่าเปื่อยจะเป็นอาหารของสัตว์หน้าดินเนาะแล้วก็เมื่อเน่าเปื่อยถึงที่สุดก็จะเป็นฮิวมัสเป็นดินสีดำเนาะเราจะเห็นว่าดินก็จะดีน้ำก็จะดี จึงส่งเสริมให้พวกเราได้ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอย่าคิดว่าชาติไหนชาติหน้าอีกร้อยปีมันก็ได้ใช้นะครับเราจะเห็นว่าผมปลูกป่าที่นี่เพียง สิบสี่ปีเองจากนาที่นาล้างเนาะก็กลายเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างซึ่งผมปลูกไม้ไปประมาณสี่ร้อยกว่าชนิด สี่พัน กว่าต้นจึงให้เห็นว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนี้เราจะมีมั่นคงทั้งเรื่องพออยู่เรื่องพอกินเรื่องพอใช้และดินและน้ำจะดีเนาะครับก็เลยสรุปเนาะวันนี้ว่าผืนป่าผืนเนี่ยนะครับเราปลูกเอาขุด ขุดดินจากขุดสระขุดคลองมาทำเป็นโคกแล้วเอาหินจากการระเบิดเขื่อนมา turn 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 นะครับเนาะก็กลายเป็นภูเขาเป็นโคกเนาะเป็นโคกซึ่งปลูกป่าแล้วก็เมื่อป้องกันน้ำท่วมสามารถมีที่อยู่อาศัยและป่ายังเป็นแหล่งผลิตจุลินทรีย์และผลิตธาตุอาหารให้กับพืชด้วยเนาะวันนี้ก็ขอมา ให้ความรู้นำแนวพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเกี่ยวเรื่องป่าเปียกกันไฟและป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะให้ให้ใครมีที่ดินให้เร่งสร้างเนาะป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเลยนะครับเราแค่สิบปีแค่สิบปีก็สามารถมีไม้สร้างบ้านเป็นพออยู่พอกินพอใช้เป็นความมั่นคงขั้นพื้นฐานเนาะพึ่งตนเองนะครับเนาะครับวันนี้ก็ขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ